นี่อันนี้สวยไหม แต่ต้นไม่สูงอ่ะ เขาบอกว่าต้องให้ไฟช่วยเขาอะ ไฟตอนช่วง ก่อนมืดอะหัวค่ำถึง3 ทุ่ม3 ชั่วโมง เขาจะสูงเนี่ยเขาจะสูงเริ่มสูง นี่เพิ่งเริ่มออกดอกเนาะ นี่แล้วก็นี่สีขาวนี่สีขาวนี่จะสูง สูงเองเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูสีม่วงอันนี้ออกชมพู สีม่วงเอานู้นออกอีกช่อนึง เนี่ยจ้ะ สวยไหม ปลูกครั้งแรกแค่นี้ภูมิใจแล้วชอบดอกไม้เนาะเลยปลูกดอกไม้ โอ้ยมีตัวอะไรด้วยเนี่ย เพี้ยแป้งอ่ะ